เขาพูดกันว่าหนึ่งในคนที่พยายามคัดค้านการประกันตัวแล้วมีใบสั่งไปถึงทางฝั่งของคุณสามารถว่าให้ประกันตัว เขาบอกคุณไผ่ลิก
ผมไม่ทำไม่ได้ครับถ้าเขามีหลักฐานเขาแจ้งผมเลยเขาฟ้องผมได้เลยทุกทุกอย่างถ้าคุณจะโทษคุณต้องโทษบอสพอคุณจะมาโทษพวกผมไม่ได้
งั้นยืน เออ
พวกผมเนี่ยแค่ตามน้ำ
แล้วก็ไม่ได้ซ้ำพี่
ไม่ได้ซ้ำ
ซ้ำเนี่ยซ้ำ
ซ้ำ
เวลาเขาพูดเนี่ยเขาพูดรวมหมดเลยว่าพระสงฆ์ที่มาทำเรื่องของการปลุกเสกพระเครื่องเนี่ยมันเป็นเดรัจฉานวิชารวมไปทั้งการสวดมนต์ การทำน้ำพุทธมนต์มันก็เหมารวมอยู่ในนี้ด้วยเวลาเขาพูดเขาพูดรวมแบบนั้นอ่ะ
ในมุมของท่านเองวันนี้อยากให้เขาแก้อะไรฮะ
ไปแก้พฤติกรรมเรื่องของหนึ่งเนี่ยศีลข้อสี่เลยดับแรกก่อน แล้วเออแล้วนี่ถามหน่อยว่าตอนนี้เบียร์ถือศีลอะไรอยู่
อืม
ศีลแปดครับ
ศีลแปดลองท่องศีลแปดอาจารย์ฟังหน่อยได้ไหม
ครับ ผมจะท่องกันในนี้เลยครับ
อ้าว
อืม
ก็เนี่ยพระพระเบียร์ถือศีลแปดไงเดี๋ยวอาจารย์ท่องได้นะถึงศีลสิบเลยเอาไหมแต่เบียร์ท่องศีลแปดอาจารย์ท่องเสร็จเบียร์ต้องท่องต่อนะ
มันไม่เกี่ยวกับท่องครับมันเกี่ยวกับการรักษา
ไม่ใช่ไม่ใช่คืนนี้แค่เราคุยกัน
ผมท่องไม่ได้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับแต่ผมท่องได้แต่ผมอยากให้ท่านชี้แจงว่าผมผิดเรื่องอะไร
เอ้า ผู้ถือศีลต้องท่องได้ผู้ถือศีลต้องท่องได้งั้นจะปฏิบัติยังไงอ่ะไม่ได้ไม่ได้อ้าวต้อง
ละเว้นจากการฆ่าสัตว์นะครับละเว้นจากการลักทรัพย์รักษาพรหมจรรย์นะครับแล้วก็ละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการดื่มสุราละเว้นจากการกินอาหารในยามวิกาลและราตรีนะครับแล้วก็ละเว้นจากการร้องรำทำเพลงดีดสีตีเป่าแล้วก็ละเว้นจากการที่นอนอันสูงใหญ่ที่ยัดด้วยนุ่น
อืม อืม
เนี่ยครับศีลแปด
ศีลแปดและบาลี
แล้วทำไมต้องบาลีนะครับเนี่ยผมแปลไทยนะครับถ้าผมมีภาษาไทยผมก็สามารถรักษาได้นะครับ
อ้าว
เอาง่ายๆคือผมไม่เข้าใจบาลี
อืม
ผมท่องได้ทุกอันแหละครับแต่คำถามคือผมท่องบาลีแต่ตัวเองไม่เข้าใจภาษาบาลีแล้วผมจะรักษายังไงครับผมต้องรักษาที่เป็นภาษาที่ตัวเองเข้าใจได้สิครับ
ถ้าท่านบอกว่าพระทุกรูปบวชแล้วต้องศึกษาบาลีหรือรู้ศีลทุกข้อพระบวชไม่ได้หรอกเพราะว่าพระทุกวันนี้เนี่ยเวลาบวชเข้าไปเรียนแค่นักธรรมตรีนักธรรมตรีเรียนอะไรเรียนนวโกวาทศีลพวกท่านก็เรียนจากภาษาไทยแล้วท่านจะมาคาดคั้นบาลีจากฆราวาสอย่างนี้มันตลก
ศีลแปดเนี่ยเขาท่องภาษาบาลีไม่ได้แต่ที่เขาพูดน่ะถูกต้องทุกข้อเลยก็น่าอนุโมทนาว่าเขาก็สามารถเข้าใจความหมายแล้วก็ไม่ได้ผิดหรอกนะเขาเขารักษาศีลแปดก็โอเคแล้วผมว่าเอาเอาประเด็นอื่นดีกว่านะ
ถูก หลายเรื่องมากเช่นเรื่องหมิ่นประมาทครูบาอาจารย์เนี่ยอันนี้
เอาอะไรหมิ่นประมาทอะไรอีกฮะ
ก็เช่นพระครูบาอาจารย์ทำพระเครื่องไงเป็นเดรัจฉานวิชาทำน้ำมนต์อย่างเงี้ย
ประเด็นเนี่ยผมพูดโดยมากจะพูดถึงสื่อสารไปเรื่องของการทำเดรัจฉานวิชาในมุมของการดลบันดาลให้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นไปตามอำนาจในความพอใจของกิเลสตัณหาของตนแต่ส่วนถ้าใครทำอ่ะทำวัตถุออกมาแล้วบอกว่าสิ่งนี้เป็นเครื่องระลึกนึกถึงคำสอนพระเจ้าเป็นเพื่อระลึกนึกถึงหลักคำสอนหลักพระธรรมหลักพระสงฆ์เพื่อสามารถน้อมไปเพื่อการ ความพ้นทุกข์หรือกลับเข้าไปในหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดเออถ้าทำแบบนี้สิ ทำได้
ทุกวันนี้ที่พระเอาไอ้สิ่งที่อ้างว่าเป็นพระปริตบ้างเป็นพุทธานุภาพมาใช้เนี่ยมาใช้ในทางที่มันเป็นพุทธศาสตร์หรือมาเป็นไสยศาสตร์ในมุมของอาจารย์เบียร์หนูก็เข้าใจอาจารย์เบียร์ก็เป็นห่วงในมุมว่าคนเอาพระพุทธเจ้า มาแอบอ้างเพื่อแสวงหาผลประโยชน์
ทำไมพยายามถึงโยนกลับมาให้ผมว่าผมเนี่ยเหมารวมว่ากำลังทำลายคณะสงฆ์ทั้งที่คณะสงฆ์เองหรือเปล่ากำลังทำลายตัวเองคำถามที่ผมถามไปคือท่านทั้งหลายจะทำอย่างไรผมมีแนวทางในการดึงคนกลับมาอยู่ในหลักคำสอนในฐานะฆราวาส
เกินเวลาแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ในฐานะของพระภิกษุสงฆ์
เกินเวลาอาจารย์พูดไม่ได้ไม่ได้โอ้ยเสียเปรียบอาจารย์พูดนาทีนี่พูดเป็นสิบนาทีไม่ได้เสียเปรียบโอ้ยอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้เสียเปรียบไม่ได้ไม่เอาใหม่อย่างนี้ไม่ได้
มีแนวทางอะไรบ้างครับ
คือตอนนี้ พี่ผมพี่สันติผมไม่ได้ไม่ได้เลยนะไม่ได้กล่าวอ้างเลยนะคนเนี่ยบอกว่าพระวัฒนาเองหรือพระรูปอื่นตอนนี้เขาเลื่อมใสแต่พอพอท่านพูดปุ๊บทำให้พระวัฒนาดูดูดูเสียไปด้วยเลยตอนนี้เขาว่าอย่างนั้นกันเลย
ถามว่าตกลงพระเครื่องเนี่ยเป็นเดรัจฉานวิชาไหมเวลาครูบาอาจารย์เขาทำเนี่ย
ในความหมายของท่านคือพระเครื่องในบริบทของท่านคือสามารถดลบันดาลได้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ถามตอบไม่เอา
ไม่ไม่ได้ดิครับคือต้องโดยความหมายสิครับ
ไม่ไม่เอา ถามว่าเป็นเดรัจฉานวิชาหรือเปล่าไม่ถามว่าเป็นเดรัจฉานวิชาหรือเปล่าตอบแค่นี้พอจะได้เพราะมันลำน้อย
มันเขาต้องมีต้องมีที่มาที่ไปขอเกินหน่อย
ใช่มันต้องมีที่มาที่ไปสิครับจู่ๆจะบอกว่าพระเครื่องเป็นเดรัจฉานวิชาคือพระเครื่องเฉยๆมันไม่ได้เป็นไงครับแต่ถ้าพระเครื่องมีการปลุกเสกเลขยันต์แล้วเข้าไปบอกว่าอันเนี้ยทำให้รวยได้อันเนี้ยมันเดรัจฉานวิชาครับแล้วมันเป็นมิจฉาทิฏฐิด้วยครับประเด็นเนี่ย
ขอเกินหน่อย
พระเณรรับเงินรับทองเนี่ยพุทธเจ้าห้ามเป็นบาปเป็นกรรมน่ะตรงไหนพุทธเจ้าแสดงไว้พระไตรปิฎกฉบับไหนอยู่ตรงไหน
รับเงินรับทองมันผิดโดยตรงอยู่แล้วนะครับถ้ารับเองนะครับ
มีคลิปนะมีคลิปนะพระเณรรับทองเงินผิดใช่ไหมพุทธเจ้าห้ามใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นนิสักคียปาจิตตีไงครับ
ไม่พุทธเจ้าห้ามเปล่า
ใช่ครับ
พุทธเจ้าห้ามพระเงินทองเป็นบาปไหม
เป็นนี่เป็นอาบัติไงครับ
เป็นบาปไหม
เป็นอาบัติครับ
ไม่
ปาจิตตีแปลว่าอะไรคะ
เข้าใจบาจิตเตียที่ใครเข้าใจ
ไม่หนูอยากรู้คำแปลท่านตอนแรกท่านอ้างภาษาบาลีไงท่านสันติหนูก็อยาก
ไม่ ไม่ไม่จะถามเบียร์ว่า
เออเอาเอา
ปาจิตตีแปลว่าอะไรคะคำว่าปาจิตติยะแปลว่าอะไรคะ
มันแปลว่าต้องสละง่าต้องสละง่า
ภาษาบาลี ไม่ใช่สละค่ะถ้าสละคือนิสักคียะแต่หนูถามแค่ปาจิตตีเฉยๆอ่าไม่ได้แล้ว
อ่าอาจารย์มหา อาจารย์
เดี๋ยว
หน่อย
ประเด็น
เนี่ย
ป้า
ไม่ได้ต้องผ่านอันนี้ยังช่วยเลยต้องให้อาจารย์มหาช่วยมั่งไม่ได้เดี๋ยวเสียเปรียบ
จะ จะแสดงอาบัติได้
เดี๋ยวเสียเปรียบ
ตกลงท่านไม่รู้เอา
รู้แต่ว่าแกล้งไง
เอาเดี๋ยวนะ
อ้าวนี่ไม่ได้เดี๋ยวไม่ทันไม่ทัน
ต้องสละทิ้งก่อนจึงจะแสดงอาบัติได้
ไปแพรนี่ไปทันแพรนี่บ้านเดียวกันเดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวหนูลองไปเปิดพจนานุกรมพุทธศาสตร์ดูใหม่แล้วสันติแปลว่าอะไรสันติแปลว่าพร้อมไฟ
ไม่จะไปเที่ยวแล้วนะ
ไปเลยหนูจะยินดีต้อนรับ
ไม่ ไม่ใช่เป็นญาติกัน
เหรอ
มาก่อนเพลแล้วกันหนูได้ถวาย
ญาติกัน
เป็นญาติกัน
ข้าว
เรื่องจริง
เลยเหรอ นี่เป็นญาติกันนะแฮร์รี่
เพราะบ้านอยู่อำเภอเดียวกัน
หนูไม่มีญาติแบบนี้ค่ะ
ในบ้านหลังเนี้ยก็จะอยู่กันสามคนก็คือใครฮะวีนามีคนที่ดูแลก็คือคุณหนูคนนี้แล้วก็ทางฝั่งของสามีคุณหนูวันดีคืนดีครับคุณวีนาแกเองเนี่ยล้มป่วยลงแล้วเสียชีวิตปรากฏหลังจากนั้นทรัพย์สมบัติทั้งหมดนะครับมันกลับมาตกอยู่กับทางฝั่งของ คุณหนูคนนี้เพราะอะไรเพราะคุณหนูคนนี้นะแกพยายามที่จะบอกว่าคุณวีนาเองเนี่ยรับแกกับลูกของแกเนี่ยเป็นบุตรบุญธรรมแกเลยมีสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เขาพยายามจะเอาลูกคนแรกเนี่ยเป็นบุตรบุญธรรม แต่ทางอำเภอเนี่ยเขาไม่ให้ใช่ไหมแกเลยเอาตัวแก
อืม
มาเป็นบุตรบุญธรรมแทน
อืม
แต่เนี้ยตอนที่แกจะมาเป็นบุตรบุญธรรมหรือจะเอาลูกเป็นบุญธรรมเนี่ยแกมีเทคนิคโดยมีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยช่วยเหลือ
เลยไปมีสิทธิ์ในเงินห้าร้อยล้านบาทของคุณวีนาซึ่งเป็นเจ้าพินัยกรรมเจ้ามรดก
ก่อนหน้านี้ทายาทเขาฟ้องกันดำเนินคดีกันนะครับแล้วก็มันมาเป็นข่าวเมื่อพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกี่ยวกับเรื่องทายาทชื่อดังชาวสมุทรสาครเนี่ยฟ้องสาวใช้เกี่ยวกับคดีฮุบมรดกห้าร้อยล้านบาทแฟนของผมเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่รับจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมโดยตรงกับอำเภอเมืองสมุทรสาครว่าเฮ้ยเธอเคสเนี้ยมีเธอได้ทำไหมแฟนบอกไม่ได้ทำก็ไปพบว่ามีลายมือชื่อของเจ้าหน้าที่เป็นพยานด้วยเขาก็เลยมาถามทางแฟนผมว่า
เธอใช่ไหม
เธอใช่ไหมทางนี้ก็บอกว่าไม่ได้เซ็น
ลายเซ็นของธัญรส จริงๆก็เป็นแบบนี้นะ ซ้ายมือของผู้ชมเนี่ยเป็นลายเซ็นที่มีการปลอมเรื่องนี้มีการพิสูจน์กันแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณรู้ตัวไหมว่าใครเป็นคนไปเซ็นแทนคุณ
มีเพื่อนร่วมงานสามคนมาดักรอ
ที่อยู่ที่ที่อำเภอเดียวฝ่ายทะเบียนที่อำเภอเดียวกันเนี่ยนะที่เขตเดียวกันนะ
ฝ่ายทะเบียนใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะมาดักรอมาพูดคุยหน้าห้องน้ำว่าเนี่ย
อ่า บอกว่า
เออทำไมถึงไปแจ้งความทำไมถึงมีอะไรไม่คุยกันไม่ปรึกษากันมีศาลส่งหนังสือมาให้หนูไปเป็นพยานแล้วก็หนูก็ให้การต่อศาลว่าเอกสารเนี่ย หนูไม่ได้เซ็นเองและก็ไม่ได้ยินยอมให้ใครเซ็น
พิสูจน์ลายเซ็นแล้วว่าไงฮะที่ที่ที่เขาพิสูจน์มา
ศาลเนี่ยเชื่อทางธัญรสทางแฟนเนี่ยว่า เอ่อไม่ได้เซ็นจริงเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีเจ้าหน้าที่ที่รับ ที่เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนเนี่ยนะครับ เขาไปเบิกความต่อศาลว่าเขาเองเนี่ยแหละเป็นคนปลอมลายมือชื่อธัญรส
อ๋อเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ไปยังนี่ครับก็ยังไป ปลอมลายชื่อลายมือชื่ออีกคนนึงด้วยที่เป็นพยาน
เฮ้ยเนี่ยนะ
ก็คือหลังเอกสารออกค่ะทาง
ครับ
มีการส่งข้อความมาข่มขู่แล้วก็เสนอเงินมีการเสนอเงิน
เท่าไหร่
คือให้เป็นสองเท่าฝั่งนั้นให้เท่าไหร่ผมให้เป็นสองเท่า
นี่คือเลขโทรศัพท์ที่เขาส่งมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณรู้ไหมเป็นเลขของใคร
เบอร์ที่ขู่เนี่ยพูดได้เลยว่าเป็นเบอร์ของสามีของคุณหนูลิงเพราะว่าเขาไปประกาศขายที่ดินนำกองมรดกเนี่ยมันก็ไปตรงกับเบอร์ที่เขาไปให้ข้อมูลที่โรงพยาบาลสมิติเวชแล้วก็เป็นเบอร์เดียวกันกับที่โทรมาขู่
อุ้ยตาย คุณหนูหลิ่งกับสามีเขาก็งัดหลักฐานออกมาเหมือนกันครับผู้ชมครับ
คลิปนะครับให้อัดเป็นร้อยเป็นพันคลิปไม่มีผลทางกฎหมายเพราะกฎหมายว่าพินัยกรรมต้องทำตามแบบนะทำเป็นหนังสือมีพยานสองท่านแล้วผู้รับมรดกตามพินัยกรรมเนี่ยจะเป็นพยานไม่ได้สามีเขาที่อยู่ในนั้นก็เป็นพยานไม่ได้เช่นกันอันนี้ไม่มีผลใดๆทางกฎหมายทางนั้น
ครับ อืม สวัสดีครับคุณธเนศครับคุณวีนาเองเนี่ยเป็นคนมอบ เอ่อพวกทรัพย์พินัยกรรมหรือทรัพย์สมบัติต่างๆนานาเนี่ยให้กับทางฝั่งคุณธเนศกับทางฝั่งของคุณหนูหลิ่งซึ่งเป็นภรรยาคุณเนี่ยดูแลถูกไหมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมทางญาติพี่น้องเขาเนี่ยเคยมาดูแลคุณย่าไหมเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวไหมผมเนี่ย พาคุณย่าไปฟอกไตมาห้า ห้าปีเนี่ยผมจ่ายเงินไปยี่สิบหกล้านบาท และทั้งหมดใบเสร็จมากกว่าหกร้อยใบเสร็จใครเป็นคนจ่ายครับเขาไปกล่าวอ้างตีโวยวายมั่วซั่วไร้สาระคือมูลค่าทรัพย์สมบัติห้าร้อยล้านก็ไม่จริงครับมูลค่าทรัพย์สมบัติหนึ่งร้อยสามสิบล้านตอนนี้ผมดำเนินคดีฟ้องร้องเจ้าหน้าที่รัฐผู้เกี่ยวข้อง ไปประเมินมาหมดแล้วครับไม่ได้กล่าวอ้างห้าร้อยล้านอย่างที่เขาโม้ครับญาติเขาต้องการอะไรครับคุณไม่เคยมาดูแลคุณย่าเลยภรรยาผมดูแลคุณย่ามาสี่สิบกว่าปีผมมี
อืม ครับ
story ตั้งแต่รูปถ่ายคลิปวิดีโอคุณจะเอาอะไรผมมีเป็นหมื่นรูป
ครับ
ทำไมก็ผูกพันกันก็ถึงยกทรัพย์สมบัติให้
คุณคุณธเนศครับผมขออนุญาต
ไม่ใช่อยู่ดีๆเขาจะมายกให้หรือผมไปจดเหรียญนั้นมันมีสองด้านคุณฟังข้างเดียวแล้วไปออกทีวีผมเนี่ยสองปีกว่าเนี่ยโดนกล่าวหามามากมายยังไม่เคยที่จะไปออกทีวีสื่อไหนเพราะว่าทนายผมเจ็ดแปดคนเนี่ยเขาเบรกผมไว้เพราะผมเป็นคนตรงเกิดวันอังคารครับ
อืม ครับครับ อุ้ยตายแล้วกระบวนการด้วยคนตรงผมอยากรู้คุณธเนศเองอะส่งข้อความไปขู่ทางฝั่งของคุณเก่งคนนี้เขาหรือเปล่าคุณธัญรสเนี่ย
ผมจะขู่ทำไมครับ
แต่มันมีข้อมูลไอ้ข้อความของคุณที่ส่งมา
คุณคุณหนุ่มกรรชัยสุดหล่อฟังผมนะครับตำรวจเนี่ยเวลาล่อซื้อยาบ้าเขาใช้กลวิธียังไงเขาก็จะต้องทำให้เฮ้ยเป็นสองเท่าเขาถึงจะยอมรับหาตัวบงการให้เจอที่เขาบอกเนี่ยเห็นไหมครับว่าที่
ล่อซื้อล่อซื้อล่อซื้อ
ล่อซื้อ
อ๋อแต่เขารับว่า
ใช่ไหม
ถูกเขาใช้คำว่าล่อซื้อไหม
เขารับว่าส่ง
ล่อซื้อล่อซื้อ
อ๋อ อืม
ถูกต้องเพราะต้องการหาเลยหัวโจก
ไม่ได้ขู่แต่ล่อซื้อ
ใช่ใช่
ถูก
คุณยืนยันใช่ไหมว่าคุณไม่ได้คนอื่นไปเซ็นไปเซ็นรับเพื่อให้เมียคุณเนี่ยเป็นผู้ไปเป็นบุตรบุญธรรมใช่ไหมยืนยันใช่ไหมว่าไม่ได้เกี่ยวคุณ
ไม่เกี่ยวเลยครับแล้วผมเอาพยานไปห้าคนก็ไม่ได้เซ็น
โอเคเป็นความผิดพลาดของทางฝั่งนี้เขาเองถูกไหม
ถูกครับผมตอนคุณย่ามีชีวิตอยู่คุณถึงไม่ไปช่วยดูแลเขาอะครับมาขอถามว่าที่คุณมีย่ามีที่ดินเท่าไหร่มรดกเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่เขาถึงยกให้ไม่ใช่ตายแล้วถึงจะอยากจะได้โดยที่ไม่เคยที่จะดูแล
ยอมรับไหมร้อยสามสิบล้าน
ไม่ยอมรับหรอกครับ
ไม่ยอมรับนะ
มันมากกว่านั้นครับ
อืมอืม
คือ โดยเฉพาะคุณค่าทางจิตใจของลูกหลานเนี่ยมันมีค่าสูงกว่านั้นเยอะ มันตีค่าเป็นมูลค่าเป็นตัวเงินแทบจะไม่ได้เลย
คือพวกคุณทำอาชีพอะไรก่อน
ขนส่งค่ะ
เพราะฉะนั้นขนส่งคุณก็ต้องหาที่จอดรถเยอะๆคุณก็เลยไปเช่าที่เขา
ใช่ใช่ เอ่อแกก็สร้างสำนักงานนะคะ อยู่ตรงนั้นแล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่าทางเขาไม่ค่อยพอใจเรื่องที่แกจะไปซื้อที่ตรงนั้น
เขาก็จะพยายามหาเรื่องแบบก่อกวนเรา มาตลอด
จริงๆที่ทะเลาะกันมาไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นการซื้อที่ แล้วในการที่มาเช่าอพาร์ตเมนต์ตั้งแต่แรกมะเป็นคนดูแล ทีนี้พอเช่าเยอะสถานที่จอดรถน่ะไม่พอ เราก็ไปเจรจากับพี่ชาย พี่ชายก็ตกลงให้เช่า หลังจากเช่าแล้วเนี่ยพี่ชายมาบอกขายที่เนี่ยครั้งแรกบอก สิบสอง ล้านบอกกับพวกเรา เราก็บอกว่าถ้า สิบสอง ล้านเรายังซื้อไม่ได้
อืม
อ่าแล้วก็ลดมาเหลือ สิบ ล้าน น้องชายก็บอก
อืม
สิบ ล้านก็คือเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
พี่ชายคุณตกลงขายให้
ใช่
ขายให้ในราคาเท่าไหร่
ในราคาเจ็ดล้านห้าค่ะ
เจ็ดล้านห้าเขาซื้อนะแต่อยู่ดีๆเนี่ยทางนี้เขาวางมัดจำไปแล้ววางไปเท่าไหร่
สามล้านห้าค่ะ
จ่ายให้ใครไป
ให้ไอ้ไอ้ธรรมนูญค่ะ
คุณทำ ลูกชายเขาคือฮาริสไม่พอใจเพราะไปซื้อที่ตัดหน้าเขาเขาทำยังไงบ้างฮาริส
อ่าเขาชอบยั่วยุค่ะ
ยุยุอย่างเช่น
ขับรถมาเปิดกระจกมองหน้าให้
ให้นิ้วกลาง
แล้วก็ถุยน้ำลายค่ะ แล้วก็ชอบด่าเสียว่า
เออ หน้าของสี่เนี่ยเหมือนหมี
แต่ที่ไปด่าเสียก็ต้องเข้าใจตัวเองด้วยนะว่าฮาริสมีหน้าที่ดูแลอพาร์ตเมนต์เวลาไปที่อพาร์ตเมนต์ก็ท้าที่จะต่อยอยู่ตลอด
เริ่มต่อยกันฟันหักไงนี่เออ
ลูกอ่ะใส่ผ้าถุงผืนเดียวแล้วก็เข็นขยะไปทิ้งตอนที่ไปก็ไม่ได้สังเกตเห็นคุณอ่ำพอขากลับเห็นคุณอ่ำก็หันไปยิ้มให้ก็เข็นเดินมาคุณอ่ำวิ่งเข้ามาต่อยข้างหลังแล้วก็ซ้ำกระทืบกระทืบจนกระทั่งมีแผลเต็มขาเป็นแผลเป็นทุกวันนี้เลยแล้วฟันก็หักแล้วฮาริสก็วิ่งตรงถังขยะยันกลับมาบ้านแล้วก็เขาก็ยังมาขู่อีกว่ามึงมาเมื่อไหร่ก็จะทำอีก
เหรอ
ตอนเช้าอะค่ะเขาให้ญาติเขาอะขับรถสีเขียวแล้วมาบีบแตร
ตรงนี้จะเป็นหัวนอนของพี่อ่ำ
นี่
ค่ะเขามาก่อกวนตอนเช้าก่อน
ใช่
เสียอ่ำไม่พอใจ
ใช่ค่ะตาอ่ำก็เลยสักพักก็รู้แหละว่าเขามากวนแล้วแล้วก็เลยอ่าออกมาคุยกับเจ้าของที่ฮาริสก็เลยมาทิ้งขยะพอดีค่ะตอนเดินไปแรกๆก็ไม่ได้มีอะไรค่ะเดินไปเฉยๆ
เออ
แต่พอขากลับเขาก็หันมองแล้วก็
ชูนิ้วกลางให้ตาอ่ำ
ค่ะ
ตาอ่ำเห็นปุ๊บ
วิ่งเลยค่ะ
ครั้งที่สามก็คือก่อนเหตุการณ์คือตอน สิบเจ็ดนาฬิกาก่อนเหตุการณ์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ที่เกิดเรื่องครูใช้ให้ลูกไปติดป้ายที่อพาร์ตเมนต์ว่ามันจะมีห้องว่างเพราะเขาคืนห้องมาหกห้อง
เออ
อ่ะเราก็ไปติดป้ายก็เดินกลับมาก็เดินมาช่วยช่างติดตั้งกล้องวงจรนะคะระหว่างกำลังติดนะคุณอ่ำก็วิ่งมาบอกว่ามันติดอย่างนี้ไม่ไม่ได้
มา นี่
พอดีอะเขาเห็นสะเก็ดไฟเขากลัวมันร่วงใส่รถอะค่ะเขาเลยมาห้ามค่ะเชื่อมเหล็กอย่างเงี้ยรถเขาจะเสียหายไหม
ฮาริสตอบว่าไง
ฮาริสบอกมึงก็ไปบอกคนขับเองดิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเห็นเขาเนี่ยเชื่อมเหล็กเราเดินออกไปเนี่ยเราบอกเขาว่าเวลาเชื่อมเหล็กกันเนี่ยทำไมไม่คิดดูที่สะเก็ดไฟมันลงรถเขาเนี่ยมีความคิดแล้วคิดมั้งดิมันจะตายแล้วก็จะบอกเขาเนี่ยสักพักมันเขาก็ด่าผมประมาณนี้นะครับมันน่าจะมีการตัดคลิปกันนะผมบอกว่ามันเกี่ยวอะไรกันไอ้ที่มาบอกเนี่ยให้ขยับรถเขาบอกว่ามึงก็ไปขยับออกเองสิผมบอกมันใช่หน้าที่ผมไหมล่ะ
ไม่โดนรถลูกน้องเขาเลยครับเศษออกเหล็กมันหล่นมาข้างๆแต่ว่าไม่ไม่โดนรถเลยครับไม่ได้ตกลงไปในรถเลยเพราะว่าหลังคามัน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 บังอยู่ครับก็บอกแล้วว่าเออผมผมผิดผมขอโทษแล้วก็ผมก็ไล่ให้เขาไปเถอะเขาก็ไม่ยอมออกไป
อ่า
เขาก็ยังด่าผมหาเรื่องผมอยู่นั่นแหละครับเขาก็เดินเข้ามาทำร้ายผมทั้งสองรอบแล้วก็ปารองเท้าเข้ามาโดนแฟนผมแล้วก็ลูกผมก็วิ่งชนอยู่แถวนั้นนะพี่แล้วถ้าโดนลูกผมขึ้นมาผมจะทำยังไง
อืม
ก็มีบางส่วนที่เขาพูดจริงบางส่วนที่เขาโกหกนะครับส่วนที่ผม
ถ้าผมพูดจริงแน่นอนครับผมไม่พูดโกหกหรอกครับ
หลังจากนั้นน่ะเขาก็เดินมาเราก็เราก็มีการเดินไปเหมือนกันเราคิดว่าเขาจะมาต่อยมือเปล่าแหละพอเราเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมือข้างขวาเขาเนี่ยที่วางไว้ข้างหลังเนี่ยดึงออกมาก็ยิงเราทันทีเลยเพราะเรารู้ว่าขาเราเนี่ยนะครับมันทับเป็นตัวแอลกระดูกมันแตกเนี่ย
อืม เขาจ่อยิงคุณหรือเขายิงลงพื้น
อ๋อยิงผมครับ
ผมตั้งใจยิงลงพื้นนะพี่แต่เขาเดินเข้ามาครับเขาปีเข้ามาจะมาทำร้ายผมแล้วก็ลูกเมียผมก็อยู่ข้างๆผมอะพี่เราก็สนิทกันมาตลอดอะพี่ก็รู้ดีว่าพี่เองก็มีลูกมีเมียผมเองก็มีลูกมีเมียคือเล็กๆกันสองคนเหมือนกันผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงจะเอาชีวิตพี่ผมเองก็ตั้งใจจะยิงลงพื้นด้วยซ้ำแล้วก็ผมก็ต้องขอโทษพี่ด้วยแล้วกันครับพี่ผมเองไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
มันเป็นเรื่องของการขอโทษแต่เรื่องของคดีความต้องเดินไปเพราะว่าผมนะให้อลิสได้รับผลกระทำที่ไม่คิดว่าการที่คุณยิงขาผมคุณรู้ไหมครับผมเนี่ยใช้ขาในการเลี้ยงลูกนะครับผมอุ้มลูกผมไปโรงเรียนทุกวันนะครับ
คุณอ่ำคะ ครูขอโทษคุณอ่ำด้วยนะคะ แล้วก็ที่จริง
ผมตั้งแต่ตอนที่เขายิงผมแล้วผมไม่โกรธที่ยิงผมแต่ว่ามันนาทีไปแล้ว
ค่ะ ค่ะเพราะคุณอ่ำได้ยินครูขอโทษตั้งแต่โดนยิงใช่ไหมคะ
ถ้าครูจะขอโทษน่ะครูต้องพูดความจริงทั้งหมด
ผมไม่เคยเข้าไปจุดนี้ด้วย
ตรงนั้นที่เราเห็นนะมีวินไหม
มันเป็นมุมอับครับ
มุมอับ
ใช่ลุงแกก็ขับมาจอด
ใส่เสื้อวินมา
ใช่แกก็ลงจากรถมาก็ยกโทรศัพท์มาถ่ายฝากคนส่งเล่นด้วยนะรับคนนอกพื้นที่แล้วก็ป้ายขาวหรืออะไรนี่แหละพอดีผมหันไปเห็นป้ายรถแกป้ายขาวเหมือนกันผมก็เลยควักโทรศัพท์ออกมาแล้วก็ถ่ายแกกลับแกก็เริ่มมีอารมณ์พอผมถ่ายแกกลับ
จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลูกลูกลูกค้าของไรเดอร์เขาเอามือขวางแล้วก็พูดจาอะไรสักอย่างเข้ามายุ่ง
อืม
ทั้งที่ว่าเราจะไม่เกี่ยวต้องกับผู้โดยสารของเขาใช่เพราะเรามีปัญหาแค่สองคน
ลูกค้าเออ อืม
แต่ตอนนี้ในเมื่อเขาเหมือนกับยื่นมือเข้ามาจะยุ่งด้วย
เราก็ต้องจัดให้
อ่าใช่
อืม ลุงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ทางพี่เขาเนี่ยเขาก็จบแต่เขาไปโพสต์ในเฟซส่วนตัวของเขาแหละ
อืม
อ่าแล้วจังหวะเขาไปโพสต์ปุ๊บอีซ้อขยี้ข่าวเขาเข้าไปเห็นแล้วเขาเข้าไปแท็กหาพี่เขา
อืม อืม อืม
แล้วก็น่าจะขอพี่คลิปพี่เขาไปลง
อ
เรื่องมันก็เลยเกิดก็ได้ติดต่อกับพี่เขาโดยตรง
ืม อ๋อคุณไม่ได้รู้จักกันมาก่อนใช่ไหม
ไม่เคยรู้จักกันมาเลยครับ
อ๋อ
แต่เห็นเป็นไรเดอร์ด้วยกันแล้วโดนกระทำแบบนี้พวกผมก็รับไม่ไหวเหมือนกัน
คือ
<laughs> จำลุงเขาได้ทุกไรเดอร์กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรู้จักลุงหมดเพราะวีรกรรมวีรกรรมเขามีมาสองปีแล้วแล้วก็มีมาเรื่อยๆตลอดแต่ที่หนักสุดคือว่าไปทำร้ายร่างกายไรเดอร์จนไรเดอร์ทนไม่ไหวก็ยกพวกมาไล่ฟันเขาเมื่อสองปีที่แล้ว
เหตุการณ์วันนั้นก่อนเลยนะเกิดอะไรขึ้นในมุมลุงทำไมเราถึงโมโหขนาดนั้น
บันดาลโทสะเกิดอารมณ์
อืม
เพราะว่ามันเหมือนกับหยามเราไปอ่ะ
มันหยามยังไงเขาแค่มารับลูกค้าเองอะ
ใช่แต่มันก็เหมือนกับว่า มันมันหยามอ่ะเพราะว่ามันอยู่ในรัศมีการหากินของเรา แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าไกลอะไรนักหนา
อืม
คืออย่างนี้ฮะตามกฎหมายเนี่ยรถที่มันผิดกฎหมายเนี่ยครับรับตรงไหนก็ไม่ได้ถือว่าผิดกฎหมายทั้งหมด
อืม
นะครับรถที่มาให้บริการต้องเป็นป้ายเหลืองเท่านั้น
อืม
คราวนี้ในกติกาของของกรมการขนส่งทางบกนะครับยังไม่มีการแก้ไขกฎหมายว่าผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยต้องห่างจากวินเท่าไหร่ปัจจุบันนี้เราใช้อยู่ที่ประมาณห้าร้อยเมตร
อืม
นะครับแต่เพียงที่ผมบอกว่าห้าร้อยเมตรมันก็ไกลมันก็เลยมีการอนุโลมเหมือนถึงว่าว่า อนุโลมขึ้นมาเองโดยที่กฎหมายยังไม่ได้ให้นะครับว่าสักร้อยเมตรนะครับเพื่อไม่เกิดการทะเลาะวิวาทกันระหว่างจุดห่างของวินกับที่มารับไปไกลพูดคุยกันว่าตรงนี้รับได้ไหมห่างกันเท่าไหร่
อืม ไรเดอร์บางคนเขาอาจจะไม่รู้ไง
ส่วนใหญ่ทางทางทางนี้เขาจะลงในเพจไปนะว่าจุดเสี่ยงของพี่วินในกรุงเทพ
จุดเสี่ยง
ใช้คำว่าจุดเสี่ยงเลยเหรอ
ใช่ครับจุดเสี่ยง
เสี่ยงอะไรเสี่ยงโดนกระทืบ
หมายถึงว่า เสี่ยงที่จะมีปัญหาทะเลาะวิวาทกันมันมียี่สิบแปดจุด
คือลงอ่ะกรณีเราแค่เตือนว่าเข้าไปก็ต้องระวังตัวด้วยเสี่ยงโดนกระทืบเลยครับพูดตรงๆอ่ะประมาณนั้นเลยบางทีเราก็ขี่เข้าไปหาพี่วินเลยบอกพี่ครับลูกค้าเขาเรียกตรงนี้ผมเข้าไปรับได้ไหมวินแปดกว่า
เออ อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกเชิญเลยครับต่างคนต่างมาหากินแต่มันจะมีอยู่ไม่กี่จุดเนี่ยครับที่ผมลงเพจไปเนี่ยตรงเนี้ยเขาคือจะไม่ยอมเลยท้ายที่สุดแล้วอ่ะผู้โดยสารเนี่ยเขาอยู่ด้านในแต่เราต้องขับผ่านวินไปผู้โดยสารเขาไม่สามารถเดินออกมาหาเราได้อยู่แล้วเป็นร้อยเมตรก็เลยเกิดปัญหาปะทะ
คือประเด็นที่สำคัญเนี่ยครับวันนี้ที่เราเป็นคนไทยด้วยกันทั้งหมดนะครับมาประกอบอาชีพนี้ไม่ว่าจะผ่านแอปพลิเคชันก็ดีผ่านวินก็ดี
อืม
หัวใจสำคัญคือรัฐไม่มีเครื่องมือไม่มีแอปพลิเคชันกลางให้กับทางเลือกของประชาชนหรือพวกผมสอง วันนี้เราก็รู้ว่า ขนส่งรับรองแอปพลิเคชันถูกกฎหมายแต่บริษัทเอารถผิดกฎหมายมาให้บริการตรงนี้ครับที่ที่มันเกิดปัญหา
คือเอาง่ายๆเลยถ้าเริ่มต้นหัวข้อคืออยากต่างคนต่างทำมาหากินเลยพวกไรเดอร์ไม่มีสิทธิ์ไปรับลูกค้าที่ลูกค้าอยู่ดีเราไปจอดรถหรือเราขับผ่านลูกค้าโบกเรียกแล้วเราไปเงี้ยเราไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วตรงนั้นเราก็เสียเปอร์เซ็นต์ให้กับทางบริษัทเหมือนกันบริษัทก็เสียภาษีเหมือนกันในส่วนของการขึ้นทะเบียนจนปัจจุบันก็มีการเปิดให้ลงทะเบียนมีขั้นตอนอะไรขั้นตอนทุกอย่างมันก็น่าจะจบสิ้นหมดแล้วอยู่ที่ว่าตอนนี้ เรื่องเกี่ยวกับ ขั้นตอนการลงทะเบียนนะมันล่าช้าเพราะทาง กรมขนส่งเนี่ยเขาแจ้งมาว่ามันติดนู่นติดนี่การเปิดลงทะเบียนของวินล่าช้าของไรเดอร์ไม่ต่างกันเกิดการล่าช้าเหมือนกันแล้วขั้นตอนมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่มีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมทางเราก็มี
อืม
มีการยื่นลงทะเบียนทุกสิ่งทุกอย่างก็มีใบขับขี่สาธารณะเขาก็กำหนดมาเราก็ต้องมี
อืม
มีสังกัดเขามีสังกัดสังกัดวินแต่ละเขตแต่ละพื้นที่เราก็มีสังกัดของบริษัทแอปพลิเคชันอันนี้อันนี้อยากอยากให้เข้าใจในส่วนตรงนี้ว่าไม่ใช่ว่า
อืม
ไรเดอร์จะมามาแย่งอย่างงู้นอย่างนี้เพราะเราไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วที่จะไปแย่งคนในพื้นที่ของคุณเราไม่มีสิทธิ์ว่าเออเขาขับผ่านปุ๊บลูกค้าโบกมือเรียกเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะไปรับ
ผมก็เห็นด้วยกับกับน้องเขานะครับเรื่องของการขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องแต่ต้นเหตุของเรื่องเราก็มาดูนะครับว่าบริษัทเนี่ยได้การรับรองจากจากกรมการขนส่งทางบกให้เปิดให้บริการด้านนี้แต่บริษัทยังเอารถผิดกฎหมายเนี่ยมาแข่งขันประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
อ่าถ้าถ้ามองเรื่องนี้นะถ้าผมเป็นแบบคุยแบบบ้านๆเลยนะ วินทุกวินมีป้ายขาวหมดพวกคุณยังไม่จัดการของพวกคุณเลยทำไมต้องมาจัดการกับองค์กรอื่นด้วย
อุ๊ย ทั้งสามารถแล้วก็ตัวแม่ของสามารถพูดคำคำนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าไปทำให้ใครไม่สบายใจหรือไปทำให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นผู้มีอิทธิพลไม่ถูกใจเนี่ยขอโทษด้วยเพราะเชื่อว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะมาจากคนกลุ่มนี้นะฮะแล้วก็อาจจะมีใบสั่งทำให้คุณสามารถเป็นแบบนี้ก็ได้
ผมว่าเราต้องมองประเด็นก่อนพวกเราไม่มีใครกลั่นแกล้งเขาแล้วก็ไม่เกี่ยวกับการเมืองเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดจากคลิปหลุดซึ่งเขาคุยกันสองคนและคนอัดคือบอสพอ
ครับ
แต่บอสพอเป็นต้องเป็นคนปล่อยอยู่แล้วน่าจะเป็นคนปล่อยเชื่อได้ว่าอย่าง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 ที่ผมคิด
ครับ
ครับ
แต่พอปล่อยออกมาเสร็จสิ่งสำคัญคือควบคุมไม่ได้
อืม
มันทำให้เกิดเหตุการณ์บานปลายเข้ามาใหญ่แต่ถามว่าผมกับเขามีอะไรกันไหมมีไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวฮะแต่มีเพราะพฤติกรรมพฤติการและหลังหลังจากที่ผมออกมาวันนั้นออกรายการพี่หนุ่มพี่หนุ่มได้ออกมาเนี่ยมีคนไลน์แล้วก็ติดต่อมาทาง
อืม อ่า ทำไมอ่ะ
Facebook อะไรเงี้ยเยอะมาก
ครับ
ที่โดนโดนการกระทำคล้ายๆกันหลายๆอย่างที่วันนี้ออกมาเนี่ยมันเล็งได้เห็นแล้วว่า วิการวิธีการต่อสู้มันมันไม่ใช่คนที่มีบารมีอะไรอย่างนั้นแต่วิธีการที่คนกลัวแล้วก็ไปยอมทำเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวและเห็นเองและทำเองแต่วันนี้ทำไมทนายบอสพอต้องออกมาปกป้องเขา
อืม
ต้องดูตรงนี้ให้ชัด
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าเขาวันนั้นเขาเป็นเขาเป็นข้าราชการทางการเมืองเขาเป็นข้าราชการ
หมายถึงคุณสามารถนะ
ใช่ณวันนั้นการที่ให้เงินข้าราชการทางการเมืองคุณมีความผิดทันทีเพราะคุณ
ฮะ
จ่ายสินบน
อ่า
เพราะว่าเกิน สามพัน บาทผมไม่มีสิทธิ์รับอย่างคุณสามารถก็เช่นกันและรวมถึงเขาออกมาว่าเป็นเงินทำบุญเป็นเงินนู่นเงินนี่ตอนนั้นเราที่เราออกกันเนี่ยเรากลัวเพราะว่าเรารู้ว่า เขาเนี่ย มีเส้นสาย
ฮะ
เขามีเส้นสายแล้วหลังจากนี้ผมถามว่าคุณแม่เขามาออกเนี่ยผมก็สงสารคุณแม่เขานะ
จริงเหรอ ครับ
แต่ยิ่งออกเนี่ยเขาจะยิ่งแย่ผมเชื่อว่าวันนี้ทนายปวดหัว
อืม
นะครับเพราะหลุดมาไอ้ที่เขาบอกว่า น่าจะใช่ไม่น่าใช่คลิปเนี่ยวันนี้เขายืนยันรับแล้วคลิปแต่คุณไม่รับไม่ได้หรอกเพราะวันหนึ่งบอสพอก็ต้องบอกว่าคุณคุยกับใครในในชั้นศาลอย่างที่เมื่อวานท่านศิระเปิดประเด็นเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมก็ยังเป็นห่วงว่าทำไมเขาถึงรีบออกจากบ้านไปโดยไม่ปิดแอร์
อืม อืม
แล้วก็ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ไปถึงชายแดนได้มันเป็นเรื่องที่เราก็คิดได้
อืม อืมว่าจะหลบหนีหรือเปล่า
ว่ามัน คงรู้ก่อน
อ่า
อ่าเราเราเราตั้งสมมุติฐานว่ารู้ก่อนแล้วก็ออกไปก่อน
เขาพูดกันว่าหนึ่งในคนที่พยายามคัดค้านการประกันตัวแล้วมีใบสั่งไปถึงทางฝั่งของคุณสามารถว่าให้ประกันตัว
นะฮะ
เขาบอกคุณไผ่ลิก
ผมไม่ทำไม่ได้ครับทำไปผมก็ทำไปผมก็เสร็จนะครับ
ทำไม่ได้เพราะเราไม่ได้เกี่ยวข้อง อ่า
ผมก็ผิดกฎหมายเหมือนกันถ้าเขามีหลักฐานเขาแจ้งผมเลยเขาฟ้องผมได้เลย
งั้นยืน อ่า เพราะมันมีข่าวแว่วๆมาอย่างนั้นผมว่าคุณไผ่ได้ยิน
ถ้าถ้าเขามีหลักฐานก็เขาก็เล่นผมกลับได้เพราะว่าเป็นสสมันยุ่งเกี่ยวกับข้าราชการไม่ได้วันนั้นที่คณะกรรมาธิการผมก็ฝากดีเอสไอให้ตรวจสอบเรื่องบ้านคุณสามารถบ้านเนี่ยสี่สิบล้านเงินสดหรือเปล่านี่ยังไม่รู้อันนี้ไปไปไปพลาดไปนะหรือผ่อนอยู่เอาที่ไหนผ่อน
อ่า อืม
วันนี้วันนี้ผมบอกแล้วไงว่า ทุกทุกอย่างถ้าคุณจะโทษคุณต้องโทษบอสพอคุณจะมาโทษพวกผมไม่ได้ พวกผมเนี่ยแค่ตามน้ำ ผมชัดเจน ผมตามน้ำเฉยๆผมไม่ได้ไปหา
<laughs> เดี๋ยว
แล้วก็ไม่ได้ซ้ำพี่
ไม่ได้ซ้ำ
ซ้ำเนี่ย
ซ้ำ
ซ้ำ
ซ้ำคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าทางแม่เองเนี่ยเขาได้มีการพูดย้ำๆอยู่บ่อยๆเขามีหลักฐานอันหนึ่งก็คือทางฝั่งของบอสพอได้มีการเซ็นรับเงินในการคืนเงินแล้วเขาเซ็นเงินเท่าไหร่มั้งฮะสิบสองพฤศจิกายนหกเจ็ดนะนั่นคือหมายความว่าบอสพอเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วนะเพราะบอสพอถูกจับสิบหกตุลาคม
ผมดูแล้วเนี่ยเอกสารพวกนี้มันไม่มีใครเขาทำกันอย่างนี้เอกสารคุณทำเมื่อไหร่เนี่ยถ้าคุณทำบอกว่าคุณทำก่อนก็ไปตรวจหมึกได้ว่าคุณเซ็นมาเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์ไปไกลนะครับว่าเซ็นเมื่อไหร่มันพวกนี้มันมันพิสูจน์ได้แต่ในสิ่งที่คุณพูดเนี่ยคุณแก้ตัว
อืม อืม อืม
คุณแก้ตัวคุณก็เพิ่มข้อหาคุณเข้าไป
ครับ
การการทำการทำเอกสารเท็จการทำมันคือการยิ่งฟอกกันเข้าไปใหญ่
ตอนนี้อยู่ในสายกับแม่แล้วฮะเอกสารตัวนี้มีอยู่จริงใช่ไหมจ๊ะแม่จ๋า
มีมีอยู่จริงค่ะ และและดีไอก็รับไปแล้วด้วยค่ะ
ก็คือเป็นเอกสารที่บอสพอเขาเซ็นว่าเขาได้รับเงินคืนมาแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ่าแต่เขาไปลงวันที่สิบสองพฤศจิกาถูกไหม
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วพอพอถูกจับไปตั้งแต่วันเดือนตุลาคมสิบหกตุลาแล้วทำไม
สิบหกตุลา
จ้ะ
ไปไปถึงไปเซ็นยอมรับกันในเรือนจำแล้วจ๊ะแม่จ๋า
เพราะว่าเรื่องนี้เราไม่รู้ว่ามันจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นไงคะจ้าจ้า
พอคุกมาปุ๊บเนี่ยก็เลยต้องให้เขาเซ็นรับสภาพไปก่อนว่าเอ้ยเขาเป็นเป็นรับรับใช้หนี้ไปแล้วถูกไหมจ๊ะ
ถูกต้องค่ะค่ะ
คุณคุณแม่ครับผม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 เข้าใจนะครับคุณแม่ว่าคุณแม่รักลูก
ค่ะ
แล้วผมผมก็ต้องบอกตรงๆว่าพวกเราไม่ได้กลั่นแกล้งแล้วก็ไม่มีใครมาทำอะไรแต่ผมก็อยากจะเตือนคุณแม่ฮะว่าหลังจากนี้ถ้าคุณแม่พูดอะไรเนี่ยมันจะทำให้ยิ่งเรื่องนี้มันแย่ลงคุณแม่ควรจะหาทนายของคุณแม่เองถ้าผมดูแล้วถ้าคุณแม่ยังใช้ทนายของบอสพออยู่เนี่ยทำไปทำมามันจะกลายเป็นว่า
ค่ะ ค่ะ
ช่วยแค่บอสพอแล้วคุณแม่จะมีปัญหาเพิ่ม